สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม คลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมารับชมภายในเก๋งเจ้าแคทเจ้า KOBELCO SK200 รุ่น 10 หรือว่าเจ้า Mark 10 นะครับ หรือว่าเจ้า YN15 นั่นเองนะฮะ กับงานลอกลูกลังนะครับผมลอกลูกลังเก็บไว้ ให้เจ้าของที่เอาไปทำถนนตรงไหนไม่รู้นะฮะที่สวนอีกสวนหนึ่งนะครับ อยู่ภายในเก๋งนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ขับเองนะครับพามารับชมภายในนะฮะ ก็แข็งเอาเรื่องนะครับลูกลังอ่ะด้วย ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ต้องจึ๊ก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  โอ้โห แข็งใช้ได้เลยอ่ะ
แกอยากได้อย่างงู้นเหรอ
ฮะ
แกอยากได้อย่างงู้น
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นเม็ดดี
อ๋อ ก้อนนี้ไม่เอา
ก็ไม่มันอยู่ข้างล่างไง อย่างงู้นนะ
อย่างนี้ก็ใช้ได้เนี่ย
ดูทางสวยนี่อ่ะ
นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งบ่อเลยเนาะ
โอ้โห
แต่แบบว่าลงไป10 เมตรแล้วเป็นอย่างนี้หมดนะสบายเราเนี่ยเนาะ
อืม สบายเลยทำงานแบบโคตรง่ายอะ
โอ้โหทำงานสบายแล้วขุดตั้งๆไปเลยเนาะ
ไม่พังแล้วก็เนี่ย
ไม่พังแน่นอน แต่ลูกรังลักษณะแบบนี้ส่วนมากจะอยู่แถว ทางขุงป่ะทางตราดป่ะ
เออใช่ทางตาดมี
แต่วางสับปะรดพวงอะไรเงี้ยมีไหม
มีทั้งนั้นนะอย่างนี้เลย
ตรงนู้นแหละ เพราะผมเคยเห็นเขาขุดกันอยู่อ่ะมันเป็นลูกรังประมาณ 7-8 เมตรอ่ะ
อืม
แล้วข้างล่างก็เป็นหินกาบเลยหินดำเลย
เนาะ
เนาะ
อย่างนั้นดีเลยนะ
ง่ายเลย
อยากเจอกันอย่างนั้นนะ
แล้วขุดแบบสวยงามแบบมันสวยนะมันขุดง่ายเนาะคือเป็นลายฟันลงไปเลย
อืม
มันตั้งอ่ะมันขุดง่ายอ่ะ มันตั้ง slope มันตั้งกับ slope นอนเนี่ยมันขุดยากกว่ากันนะใช่ไหม
ใช่
ตั้งเนี่ยมันขุดง่ายกว่า มันจะแข็งอยู่ประมาณ เม็ด1 เม็ดมั้ง ความหนาของลูกรังที่ว่าแดงๆแข็งๆ อันนี้เราขุดแล้วเราเอาโกนสระมาใส่นะครับดินโกนสระมาใส่ วันนี้รถดำไม่ได้วิ่งนะฮะฝนตกหนัก โอ้ย
ทำมาช่องอีกแข็งไง
แข็งอ่ะ
เมตรเต็มที่แข็ง
เม็ดหนึ่ง
เอว
<laughs> อยากขับ
ไหนมาตักนี่ตักไม่ได้อะ ผมไม่รู้เรื่อง
ไอ้ปลามันเผาไม่ติดหรอก <laughs> ไม่ติดอะ
ติดอ่ะ ผมบอกแล้วไปติดผมลองแล้ว
มันเป็นน้ำอยู่ข้างในเนาะ
ต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งอย่างเดียวนะ
เออกองทิ้งไว้นะ
เพราะว่าผมไม่เอาไปเผาไงผมจับแยกหมดเลย
มันไม่ใช่ไม้แล้วมันไม่เหมือนไม้อะ
น้ำเท่าไรข้างในอ่ะ
เออน้ำข้างในเต็มเลย ถึงว่าเวลาเขาเผานั่นเขาต้องสับสับออกสับสับสับ
เชาะ เชาะเออ
นี่อยู่กับเฮียฮาร์ดนะครับ เฮียฮาร์ด เนี่ยมันต้องงึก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 อะ
มันต้องนึกนะมันดึงมันไม่เข้า
มันต้องช่วยบงกีช่วยงึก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 มันถึงจะเข้า โอ้ ลังเป็นก้อนเลย
เยลมายืนมาเนี่ย
<laughs>
เปิดหน้าฟางขุดง่ายกว่านะ
ฮะ
เปิดหน้าฟางขุดง่ายกว่านะ
แล้วจะเปิดจะไปให้รถลงไงอ่ะเนี่ย ผมว่าเปิดช่องนี่ครึ่งนึงเดียวครึ่งนึงให้มันลึกไปเลยแล้วก็เลยครึ่งนึงเนี่ยให้รถดำมันวิ่งลงมาแล้วก็ให้มันถอยลงแล้วรถไถผลักลงผลักลง
วิ่ง วิ่งทางนู้นเนาะ
เออให้รถไถมันผลักลงหลุมลงหลุมใช่แล้วเจาะช่องนี้ให้เป็นหลุมใหญ่ลึกไปเลย
เดี๋ยวเราเจาะช่องนี้ดีกว่า เดี๋ยวเปิดนี่เดี๋ยวเปิดมาตรงนี้ก่อน
เสร็จแล้วก็ให้รถดำมันวิ่งลงมาแล้วก็ให้มันเทลงรถไถผลักลงผลักลงหลุมเลย ไม่งั้นก็ลองเปิดตรงนี้อีกแถบหนึ่งฝั่งโน้นอ่ะอีกแถบหนึ่งเปิดอีกช่องหนึ่งอีกแนวหนึ่งอ่ะให้รถดำมันวิ่งลงมาสะดวกอ่ะ
ช่องริมนี้เลยริมดีกว่า
เนี่ย ริมนี้ดีกว่าเอาแท็กหนึ่งอ่ะเอาแท็กหนึ่งลึกๆไปเลย <laughs> ไม่เข้านะครับ นี่นะครับความเปรียบเทียบดูเปรียบเทียบเอา อันนี้เราไม่ได้อวยแคทนะคือถ้าเกิดเป็นแคทมันก็จะเข้าดีกว่านี้หน่อยนึงเนี่ย มันจะจืดเข้าไปเลย <laughs> เออ
แข็ง
ต้องหาแทรกมัน
แข็งกว่าช่องนี้อีก
ต้องไล่จากตรงนู้นมา ไล่จากฝั่งที่ลึกมา
อะไรวะทำไมอ่ะ
เออ ทีละครึ่ง ถมทางก็เลยเอารถบดไปบดอีก โอ้ กว่าจะได้แต่ละบุงกี แข่งเอาเรื่อง
ดินในบ่อยเลยเท่าไหร่ประมาณ
นะ
เลยเท่าไหร่ดินครับ
ดินเหรอเลยประมาณ ประมาณ600เลยแหละ
พอเข้าชั้นสองเสร็จปั๊บ ก็ยังให้ลงไปเอาอีก
เราก็กะไม่ถูกเลยนะบางทีไปเจอหินหรือเปล่า
เออเนี่ยมาเสี่ยงตรงนี้แหละ
เดินเลย งั้นเราเปิดแค่นี้ไปก่อน ถ้าเปิดเยอะมากเดี๋ยวถ้าเกิดดินมันไปเจอหินแล้วไม่มีดินถมขึ้นเขาเงี้ยใช่ไหม
เจอหินอีกนะ
เสียเวลา เออเออเออ เออ
ทำไมมันแข็งจังวะ
เออ <laughs> ไอ้
เอโอ เราสองคนไปนั่งอยู่ข้างล่างดีกว่ามั้งเห็นเล่นกันเนี่ย
ใช่ไหมให้มันขับไปเนี่ย
จะขับเข้าเปล่าวะหินนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเตรียมนิ่มไป
<laughs> บอกมันเนี่ยบอกว่าให้แค่ค่อยๆแงะไป แงะทีละข้างไว้
เล่นกันสองคนมันเนี่ย
อืม <laughs> ไม่เข้าเลย อันนี้เร่งหมดเลยอะ
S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  แล้วก็เร่งสุดเหรอ
S แล้วก็ S ผมไม่เคยเร่งสุดอะ มันไวเกิน
เนาะ
ไวไว
ประมาณนี้ก็พอแล้วเนี่ย เขามีรถดำเล็กเหรอเจ้าของอ่ะ
มันเขาจะจ้างใครมั้ง
อ๋อ จ้างใครจ้างใครเลยแหละ
เอาลูกลังแรกเขาจะเอาลูกลังเม็ด โอ้โหลูกลังเม็ด
อย่างนี้แหละสุดยอดแล้วลูกรังแบบนี้เนี่ยเอาไปบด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 เนี่ย
เต็มเลยนะ
อ้าวตึบเลยเหรอ ดีด้วย ไม่ปนดินด้วย <laughs> เออ มันขุดลงมันขุดเออ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ